สวัสดีครับหาคำตอบจากองค์พระ ขออนุญาต โอ้ยวันนี้จริงๆอ่ะผมนัดพี่ท่านหนึ่งอ่ะผมจะต้องส่งพระยิ้มให้หนึ่งแกหนึ่งองค์กับ เหรียญจอบวัดขวางอีกหนึ่งองค์แต่ ผมพอดีวันนี้ผมทำธุระอะไรต่ออะไรผมเข้ามาบ้านก็ ช่วงบ่ายแล้วเนี่ยผมเพิ่งนึกได้เนี่ยผมมาตายได้ขอโทษเดี๋ยวพรุ่งนี้คงต้องไปส่งวันอาทิตย์นะครับพี่ <laughs> ขอโทษด้วย แต่ว่าพระของพี่เขาอ่ะคือพี่เขามาแบ่งผมไปอ่ะคือผมถ่ายเก็บไปแล้วล่ะเหรียญนี้นี่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยที่สุดตั้งแต่ได้มา สวยที่สุดตั้งแต่ได้มาเพราะว่าอะไรรู้ไหม พิมพ์ที่ส่วนใหญ่อ่ะตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นเส้นขาดนะมันเป็นเส้นเหมือนกับการถอดออกจากพิมพ์แล้วมันเป็นรอยแบบรอยจิกในพิมพ์แล้วมันขาดนึกออกไหมแต่เหรียญเนี้ย คมชัดแล้วก็ไม่ขาดและที่สำคัญเหรียญเนี้ยสวยมาก นะครับแต่เผอิญจังหวะพี่เขาล่ะจังหวะพี่เขาจริงๆแหละครับนะก็พี่เขาก็แบ่งไปแล้วกับแปะยิ้มองนี้นี่แปะยิ้มเขียวๆเอ้ยไม่ใช่องนี้แปะยิ้มองนี้ นี่เขียวๆนี่มีโค้ด นี่โค้ดชัดๆแบบนี้นะเขียวๆแบบนี้ดูง่ายๆแบบนี้นะคือเรื่องของเรื่องอ่ะ สุขสะดวกมันไม่มีมา2สัปดาห์แล้วคือสัปดาห์ก่อนหาของไม่ได้ส่วนสัปดาห์นี้ ของมันเพิ่งจะมา วันศุกร์ วันเสาร์เนี่ย2วันนี้เองครับมันก็เลยไม่ได้มีกันนะครับนะ โอเคอันนี้เดี๋ยว จัดส่งนะครับนี่ของพี่เขาตอนนี้ผมได้ของมาเนี่ยเต็มพิกัดเลยเนี่ยเดี๋ยวขอแยกก่อน เนี่ยผมได้ของมาเต็มหน้าเสือเลยนะครับใครที่หาอยู่ตอนนี้ผมซื้อตอนนี้ผมเล่นอะไรไหม วัดขวางผมเล่นอยู่แล้วแล้วตอนนี้ผมมาเล่นอาจารย์แจ๊ะด้วยเล่นอาจารย์แจ๊ะ เนี่ยผมซื้ออาจารย์แจ๊ะเข้าเรื่อยๆนะตอนนี้คือเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวไว้ค่อยดูดีกว่า คือมันบางพิมพ์มันเป็นพิมพ์หายากแล้วก็ผมมั่นใจสุดๆเลยว่าทันหลวงพ่อเงินแน่นอนทันหลวงพ่อเงินแน่นอนนะครับ มันมีหลายๆวาระแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยคือผมเลือกที่จะเก็บก่อนเพราะว่า คุณเชื่อผมไหมผมอะสัญชาตญาณผมอะมันไม่เคยพลาดหรอกเหมือนวัดขวางอะตอนที่ผมมาเล่นวัดขวางใหม่ๆอะคุณรู้ไหมวัดขวางอะผมมาเล่น องค์แค่หลักร้อยหลักพันต้นๆเองแต่ตอนเนี้ย เอาว่าคุณลองไปหาดูแล้วกันว่าสิ่งไหนที่ผมพูดไม่จริงมั่ง ยกเว้นนะองค์นี้มันช้ำๆนะองค์นี้มันช้ำๆองค์นี้มันแบบล้างเสียๆไม่สวยอะไรเงี้ยพวกนั้นน่ะซื้อได้มันไม่แพงแต่ถ้าองค์ที่แบบสวยๆอ่ะเนี่ยสภาพเนี้ยเนี่ยคุณหาที่ไหนได้ไม่มีแล้ว ผมไปเฟ้นหามาเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมีราคานี่อย่างนี้มีราคาเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยตำหนิครบๆเนี่ยล้างเก่า ที่สำคัญเนี่ยโค้ด นะมีโค้ดจริงนะแล้วผิวพรรณเนื้อตัว มาตรฐานนะครับ นะพิมพ์ทรงถูกต้องเนื้อหาถูกต้องนะครับแต่วันนี้จะยังไม่พูดถึง2องค์นี้นะ ส่วนของพวกนี้ไว้เนี่ยหลวงพ่อทบเนี่ยผมซื้อมาผมซื้อได้มานี่นะ นี่พ่อแก้วพ่อทบเสกเดี๋ยวไว้มาดูกันเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังทำไมผมถึงชอบหลวงพ่อทบ อันนี้หลวงพ่อทบรูปหล่อ995มั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ผิวเขาจริงๆเขาต้องเขียวๆใช่ไหมแต่เจ้าของอ่ะเหมือนกับว่าเขา เก็บไปค่อยดีอ่ะ เก๊บานตะไทยนะหลวงพ่อทบอ่ะตอนเนี้ยหลวงพ่อทบอ่ะผมดูแล้วอ่ะตอนนี้ผมเก็บได้ผมเก็บพ่อทบพ่อเตียงพ่อพิษ คือผมพยายามเก็บ ของผมอ่ะเหมือนสัญชาตญาณอะไรบางอย่างนี่มันนะแล้วผมก็เล่นแท้นะอาจารย์แจ้นี่ผมก็เล่นแท้นะผมไม่ได้ไปเล่นของมั่วซั่วเก็บมั่วซั่วนะ อ่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาโชว์นี่ผมเพิ่งได้มาผมได้มาคู่เลยนะนี่ทีแรกผมได้เหรียญนี้มาเหรียญนี้นะ นี่เหรียญนี้ว่าสวยละก็อย่างว่านะมันได้มามันถือไม่ได้อะผมยังบ่นกับพี่เขาเลย พี่คือแบบผมถือไม่ได้ครับผมถือไว้ไม่ได้อะคือราคาปัจจุบันเนี้ยจอบอะจอบวัดขวางอะ คือมันถือนิ่งๆไม่ได้ราคามันถือไม่ได้ครับสวยๆแบบเนี้ยคุณลองไปหาถามดูแล้วกันกับคุณเจออะ มันข้ามหมื่นไปแล้วผมไม่ได้พูดเล่นมันข้ามหมื่นไปแล้ว นี่ คุณลองไปหาถามดูแล้วกันคุณเจอที่ไหนคุณลองถามแล้วกันว่ามันจริงอย่างที่ผมพูดไหม <laughs> นะ และที่สำคัญนะณวินาทีนี้ณเวลานี้ณปัจจุบันนี้ผมบอกไว้ได้เลยเหรียญจอบวัดขวางยังไม่มีเก๊นะครับณวินาทีนี้เลยนะเพราะผมยังไม่เคยเจอจริงๆ ผมยังไม่เคยเจอเลย นะครับหนึ่งพิมพ์คุณจำพิมพ์ไม่ได้นะพิมพ์สองลักษณะการผลิตความเก่าด้วยมันต้องเก่าจริงนะ รับตั้งแต่วันนี้ผมพูดไปอ่ะเนี่ยผมพูดไปแล้วเนี่ยว่า มันต้องคุยกันข้ามหมื่นไปแล้วอ่ะผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรมันเหตุอะไร แต่ด้วยปัจจัยคือตอนแรกๆมันเป็นของที่มันเป็น rare item มันหายากอ่ะ มันหายากนะ คือตามตำรับตำราที่ก็บอกว่าคนที่เจอที่ขึ้นมามันยังมีอยู่แค่หลักสิบเหรียญไงนึกออกไหมแต่ช่องผมเนี่ย ผมกล้าพูดเลยช่องผมมาเป็นช่องที่มีเหรียญจอบวัดขวางอะผ่านมือเยอะเยอะเยอะมากอะ ไม่ต่ำกว่า 5-6 เหรียญแล้วกันไม่ต่ำกว่า7เหรียญอะไม่ต่ำกว่า 5-6 เหรียญอะผมจำไม่ได้ว่ากี่เหรียญ นะครับประมาณนั้นแล้วก็หลายๆท่านอยากได้หลายๆท่านก็สั่งกับผมไว้นะแต่ว่ามันก็ดูตามจังหวะด้วยแหละตามจังหวะอะไรเงี้ยเพราะผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปเสนอขายใครเท่าไหร่ถ้าไม่คุ้นไม่ชินนักนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจนะผมไม่ชอบที่จะไป เสนออะไรเดี๋ยวผมให้ชมนิดนึงแล้วกันเหรียญนี้แต่เดี๋ยวผมจะให้ดู2เหรียญนี้คือเหรียญเนี้ยมันเป็นเหรียญสภาพแบบล้างนะคือเจ้าของเดิมน่าจะล้างแล้วเป็นล้างเก่าแต่ล้างไม่ช้ำนะ ล้างไม่ช้ำล้างเก่าแต่2เหรียญนี้สภาพไม่ล้างเลยคือเดิมแต่ เป็นเหรียญที่เทไม่เต็มนะครับเป็นเทไม่เต็มแต่มีเสน่ห์มีเสน่ห์นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ชื่นชมเหรียญนี้หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนมือแล้วเปลี่ยนมือแล้วแหละ จ่ายตังค์แล้ว เอาตังมาจนผมไปซื้ออย่างอื่นจนตังที่ได้มานี่แทบไม่เหลือแล้วล่ะนี่สวยจริงนะครับเนี่ยดูพิมพ์ให้ดีนะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม เอ๊ะแต่ผมเท่าที่ผมเห็นรู้สึกว่ามันจะมีอยู่ ผมไม่แน่ใจนะที่ผมผ่านมือผมว่าน่าจะมีอยู่2พิมพ์นะ คือมันจะมีพิมพ์เนี้ยที่เป็นพิมพ์หน้าใหญ่แล้วก็พิมพ์หน้าเล็กๆอีกหน้าหนึ่งนะแล้วขนาดเหรียญจะแตกต่างกันนิดนึงนะแล้วตำหนิบางส่วนจะแตกต่างกันนิดนึง จริงๆนะถ้าเกิดผมมาดูอ่ะผมว่า พอดีผมขายไปหมดอ่ะผมก็เลยไม่มีเทียบไง แต่เท่าที่ผมเห็นแหละเท่าที่ผมจำได้รู้สึกจะมี2พิมพ์นะ จะมี2พิมพ์นะ หรืออาจจะเป็นพิมพ์เดียวกันนี่แหละแต่การถอดเทียนน่ะนึกออกไหมอย่างเหรียญล่าสุดที่ผมขายเป็นเหรียญที่ผมเก็บนะเหรียญนั้นจะงอ เลยหุ่นเขางอแล้วหน้าเขาก็เลยสั้นใช่ไหมแต่อย่างเงี้ยเนี่ยคือปกติ เนี่ย สวยไหมเหรียญจะคมชัดลึกนะครับจะลึกจะชัดสวยเนี่ยตรงเนี้ยเส้นน่ะเส้นตรงเนี้ยมันขาดใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยเส้นมันจะขาดจากกันนะในพิมพ์อ่ะแต่ทำไมเห็นตรงนี้ติดกันคืออย่างนี้ มันจะมีรอยจิกตรงนี้ มันจะมีรอยจิกนะมันไม่ใช่เป็นรอยมันเหมือนกับว่าเวลาถอดมาแล้วมันจิกอ่ะคุณต้องไปดูถ้าเกิดคุณเห็นหลายๆเหรียญคุณจะเข้าใจเลย คือพิมพ์มันขาดครับเนี่ยเส้นตรงนี้มันขาดเห็นไหมคือเส้นมันขาดอยู่จุดตรงนี้ เนี่ยเราสามารถเห็นได้ในพิมพ์เลย เส้นมันจะขาดตรงนี้นะแล้วส่วนตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยแบบบางองค์อ่ะมันจะสวยๆมันจะเป็นวิ่งลงมาอย่างนี้ใช่ แต่มันจะมีรอยจิกตรงนี้คือรอยจิกเหมือนกับเป็นการถอดออกจากเทียนแล้วมันคูดอ่ะเหมือนกับว่า เวลาแกะแล้วอ่ะแม่พิมพ์บางทีไอ้ตรงหัวตรงเนี้ยมันอาจจะใหญ่นึกออกไหมครับเวลาเขาแกะแม่พิมพ์อ่ะถอดง่ายๆคือมันจะต้องออกมาเป็นชับๆแบบเนี้ยนึกออกไหม เวลาเขากดเทเทียนไปอ่ะเวลาถอดมันถอดง่ายแต่บางทีอ่ะมันไม่ชาร์ปไงหัวคุณเข้าใจไหม เข้าใจคำว่านี่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเวลาเทเทียนไปอย่างเงี้ยปุ๊บใช่ป่ะสมมุตินี่เป็นเนื้อเทียนนะลงไปปุ๊บ เสร็จปุ๊บเวลาถอดมันก็จะถอดออกง่ายเพราะมันแหลมแต่ถ้าพิมพ์เนี่ยตรงเนี้ยหัวมันไม่ได้เป็นหัวแบบหัวมันจะแบบบานอ่ะนึกออกไหมเวลาถอดมันก็เลยคูดครับก็คือเนี่ยพิมพ์มันเป็นแบบนี้ เพราะณวินาทีนี้มันยังไม่มีเก๊แน่นอนไม่มีแน่นอนผมกล้าพูดได้เลยแต่หลังจากนี้ผมไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ว่าช่องผมก็ไม่ได้เป็นช่องใหญ่ช่องโตอ่ะแต่ว่า คุณดูไว้แล้วกัน เนี่ย นะครับ เหรียญบางเหรียญเนี่ยบางเหรียญมันก็งอบางเหรียญก็เล็กกว่าหน่อยบางเหรียญไม่ใหญ่ก็คือตามสไตล์พระหล่อนะครับแต่ที่แน่ๆความเก่า เนื้อหานะครับเนี่ยสนิมเนี่ยเห็นไหมเห็นสนิมไหม เนี่ย สนิมบางเหรียญเนี่ย เหรียญเนี่ยเป็นสนิมถ้าเหรียญที่สมบูรณ์กว่านี้มันจะเป็นแห้งๆเขียวๆอีกแบบหนึ่งอย่างเหรียญก่อนหน้านี้ที่ผมขายไปอ่ะ นะครับ นี่ นะ นี่เขาจะมีรอยไหมรอยเก็บเทียนเขาจะเรียบร้อยอ่ะงานเขาจะเรียบร้อยบางเหรียญเนี่ย บางเหรียญมันก็จะมีรอยที่แบบ เป็นไงเป็นน้ำเทียนเปียกๆก็จะมีนะครับเนี่ยบางเหรียญก็จะมีตะไบหลังมีอะไรเงี้ยเนี่ยนะ เนี่ยมีฝนหลังมีเก็บแหละแล้วแต่เลยเนี่ยหูเป็นหูปิงนะครับหูปิงประมาณนี้เนี่ย ก็คือ2ชิ้นก็คือส่วนที่เหรียญเนี่ย1ชิ้นแล้วก็ส่วนหูอีก1ชิ้นเนี่ยเหรียญเนี่ยสวยเลยคือสวย สวยแน่ๆ เนี่ยนะครับดูสนิมให้ดีจบ จบนะครับผิวเดิมแต่ว่าพวกเขาล้างเก่าพวกผิวกุผิวอะไรมันก็ไม่เหลือนะครับ อ่ะอันนี้ผมมีได้มาอีก2เหรียญจะให้ชมเป็นของหายากนะผมเนี่ย มันมีอีกเหรียญหนึ่งมันคาใจนะเจ้าของเขาเปิดผมมา10,000 กว่าบาทแต่ผมซื้อแบบ มันผมซื้อมาแล้วผม ไอ้เก็บมันก็คงไม่ได้เก็บหรอกเพราะเงินเรามันไม่ได้เจ็บเยอะขนาดนั้นนึกออกไหมครับคือซื้อมามันก็ต้องเอามาเปลี่ยนมือนะแต่เหรียญนั้นสวยสวยมากแล้วก็ แรงยังแรงอยู่ไม่ไหวเดี๋ยวไว้คอยเขาใจอ่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเชื่อราคานี้ อย่าว่าอะไรทุกเหรียญเนี่ยมีแต่ผมเนี่ยบ้ากล้าซื้อแหละผมว่าเจ้าอื่นเขาก็ ไม่รู้ไม่ได้ว่าอะไรนะแล้วแต่นะบางคนเขาก็มีไปถือไปอะไรไว้อะแต่ผมเชื่อใครที่ได้ไว้อะส่วนใหญ่ไม่นำออกมาแบ่งหรอก ยกเว้นว่า บางสิ่งบางอย่างเท่านั้นนะครับ นี่2เหรียญนี้ จริงๆ2เหรียญนี้เหรียญเนี้ยสวยเหรียญนี้กับเหรียญนู้นอะสภาพไม่ต่างกันแต่ว่าเขาเนี่ยหูเขาเทเวลาเทมาแล้วมันติดไม่เต็มครับเนี่ยแต่เขาได้เรื่องสภาพเดิมเดิมเดิมเลยเดิมเดิมมาก เนี่ยเดิมมากเนี่ยเหมือนเหรียญก่อนหน้านี้เลยเหมือนเหรียญของผมก่อนหน้านี้เลยคือเขาจะงองอหน่อยเนี่ยพองอปุ๊บมันก็จะ อย่างเงี้ย มันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยการนี่อีกเหรียญหนึ่งเหรียญนี้เทไม่ค่อยติดเทไม่ค่อยติดเนี่ยหูก็เหมือนกันเทไม่ค่อยติดเนี่ยผิวข้างในเทไม่ติดแต่ว่าเหรียญเนี้ยเขาได้ตรงที่ว่ามีหลุมกรวดหลุมทรายอะไรต่างๆอ่ะก็คือหย่อนสวยหน่อยไม่มีปัญหาเหรียญนี้ว่าจะเก็บไว้เองเหรียญนี้ว่าจะเก็บไว้เองนะเนี่ย ว่าจะเอาไว้ใช้เพราะชอบ เป็นการส่วนตัวนะครับ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญนี้ก่อนให้ดูกันเพราะว่า มันเป็นของหายากจริงนะเหรียญนี้ออกเขียวนะครับเหรียญนี้ออกเขียวเนื้อออกเขียวนะเข้าใจง่ายดูง่ายเข้าใจง่าย เนี่ยลักที่คุมอะไรเงี้ยหลุมกรวดหลุมทรายตามหลังตามพื้นคือสภาพเดิมเลยสภาพกรุ นะครับเป็นสภาพแบบ ยังไงอะล้างไม่เกลี้ยงอะสภาพล้างไม่เกลี้ยงอะ ให้ชมนี่ เห็นไหมเม็ดเม็ดจะคมเนี่ยพิมพ์ก็จะลึกชัด เห็นไหมลึกชัดหน้าตา เนี่ย พิมพ์อะนะเขาจะ ผมว่าเขามีสองพิมพ์นะเท่าที่ผมเห็นนะเนี่ยหูก็เป็นหูปิงนะครับแต่ว่าเขาเทไม่ติด เทไม่ติดนะครับเสียดายนะเสียดาย เทไม่ติดเนี่ย เห็นปะหูคอเอย สังกติเส้นสายเนี่ยขาแข้ง เห็นไหมครับ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยจิกรอยจิกทุกเหรียญละตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนรอยจิกมันไม่ได้เป็นรอยเส้นขาดนะมันจะเป็นรอยแบบ ที่ผมบอกอ่ะผมว่าน่าจะเกิดปัญหาจากแม่พิมพ์อ่ะเวลาเขาถอดออกอ่ะแล้วมันถอดยากอ่ะแล้วแบบเหมือนหัวมันบานอ่ะแม่พิมพ์ตรงนั้นอ่ะมันก็เลยคูดเนี่ยผมสันนิษฐานนะเพราะผมเห็นมาหลายเหรียญแล้ว นะ เนี่ย เห็นไหมครับเหรียญเนี้ยจะออกเขียวๆแห้งๆอ่ะเข้าใจง่าย เนี่ยรับผิวกุนะครับยังมีผิวกุให้ได้เห็นอยู่เห็นไหม เดี๋ยวมันไม่โฟกัส ต้องบังหน้าไว้นี่ เห็นไหม จะมีผิวกรุมีผิวอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเข้าใจง่าย เนี่ยเอาไปแขวนนะครับไม่มัน เป็นของ rare item อ่ะมันมีแต่ตำราเก่าๆที่เขาจะมีนะครับเนี่ย องค์นี้ได้หนาองค์นี้ได้หนานะครับกดเต็ม เนี่ยเขาลงรักนะดูไว้นะเขาลงรักนะย้ำอีกครั้งพระวัดขวางเขาลงรักนะเนี่ยรักเดิมๆมันติดอยู่ เห็นไหม สนิมอยู่ครบนะครับนี่หูเขาเป็นปิงนะไม่ใช่หูในตัวนะย้ำ เนี่ยมีเม็ดกรวดด้วยเม็ดกรวดฝังนะหูเขาเป็นปิงแต่องค์เนี้ยเขาเทมาไม่ติดหูเขาเทมาไม่ติดแต่ไม่ใช่ปัญหาก็คือจัดว่าเป็นพระที่ค่อนข้างสวยอีกหนึ่งองค์อ่ะคราวนี้ก็แขวนแล้วเนี่ยข้างหลังก็จะเป็นอย่างเงี้ยหลุมเห็นไหมครับหลุมกรวดหลุมทรายแล้วก็มีพวกสนิมนะครับสนิมเนี่ยเห็นนะ ตามพื้นอ่ะ ตามสไตล์วัดขวางอะครับเนื้อหา เนี่ยเข้าใจง่าย ไม่ได้ยุ่งยากอะไรดูง่าย ที่สำคัญความเก่าความแห้งนะครับอย่าลืม นี่ หายากเหรียญจอบเป็นเหรียญที่หายากน่าจะ ใครที่เล่นวัดขวางนี่ถ้ามีคือสุดละคุณสุดละเพราะมันมีแค่หลักสิบเองมันมีอยู่หลักสิบแต่ผมก็ไม่รู้มันมีกี่สิบเหรียญนะ20เหรียญ30เหรียญอะไรเงี้ยผมจะพยายามไปเฟ้นอ่ะผมเจอผมพยายามจะไม่พลาดอ่ะ ถ้าผมมีติดต่อหรือว่าผมเจอผมจะพยายามไม่พลาดนะผมจะพยายามไม่พลาดผมพยายามยกเว้นว่า เหรียญไหนที่มันไม่ไหวจริงๆอ่ะมันไม่ไหวจริงๆอ่ะเปิดมาแบบโห เปิดมาแบบอีห่าราคานี้กูซื้อห้วยเขนดีกว่าวะ อย่าว่าเลยห้วยเขนน่ะคุณรู้ไหมห้วยเขนน่ะอย่างจอบเล็กเขาเรียกว่าปลากระเบนใช่ป่ะ แล้วก็จอบใหญ่ ส่วนกลางเขายังไม่เล่นเลยส่วนกลางครับบางที่ก็ยังไม่รับออกเลยนึกออกไหมเขาก็จะเล่นกันแถวนั้นน่ะห้วยเขนไม่ใช่ว่าส่วนกลางจะยอมรับทุกพิมพ์นะ บางพิมพ์เขาไม่ยอมนะบางพิมพ์เขาไม่ออกผลนะ นึกออกไหมครับอันนี้เรื่องจริงคุณลองไปตรวจสอบดูดิ วัดขวางอ่ะเมื่อก่อนเท่าที่ผมคุยนะเขาเคยส่วนกลางเขายอมรับนะแต่พอพักหลังๆเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นนะมันก็เลย ส่วนกลางเขาก็ยังชะลอชะลออะไรเงี้ยไปก็เลยก็ว่ามันก็เป็นผลดีอย่างอ่ะเราซื้อได้หาได้อ่ะตอนที่ผมมาเล่นช่วงแรกมันไม่แพงอะครับแต่ตอนนี้มันเริ่มมีราคาแล้วนะครับ เพราะคนเขาเริ่มรู้อะนะครับเริ่มรู้เริ่มรู้เริ่มเข้าใจเริ่มที่จะ เก็บสะสมเพราะว่าพระมันเก่ามันก็เข้าใจไม่ยากหรอกใช่ไหมล่ะ อ่ะ ให้ดูอีกเหรียญหนึ่ง นี่ เหรียญนี้ไม่ค่อยสวยแต่ว่าผมชอบเหรียญนี้คือผมชอบเหรียญนี้ผมจะเก็บไว้นะผมบอกก่อนถ้าเกิดใครอยากได้ก็น่าจะเป็นเหรียญนี้แหละที่น่าจะแบ่งได้นะแบ่งเพราะเหรียญนู้นแบ่งพี่เขาไปแล้วนะครับ นี่เป็นอีกเหรียญนะอาจจะไม่ได้เต็มฟอร์มอ่ะแต่เข้าใจง่ายอ่ะเนี่ยหูไม่เต็มเหมือนกันหูก็เป็นปิงเหมือนกันครับเทไม่ติดนะ พื้นก็แบบพื้นเดิมๆนะครับพื้นเดิมๆเนี่ย เหมือนไม่ได้ล้างเหมือนปัดฝุ่นอ่ะนะครับเพราะว่าผิวคราบกั่วพวกผิวกั่วผิวสนิมเขียวอ่ะพวก สนิมหยกต่างๆมันยังอยู่อะครับแล้วก็มันก็แห้งไม่มีความมันวาว ตรงนี้มีเม็ดแร่ด้วยนี่ตรงแขนเห็นไหม เห็นเม็ดแร่ไหม นี่ มีหลงติดมาเม็ดหนึ่งเนี่ยตรงนี้เนี่ยเม็ดนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหลุมแร่แหละครับหลุมกรวดมันคงจะหลุดกันไปหมดแล้วล่ะนะ เนี่ยเทไม่ติดอะไรเงี้ยธรรมชาติ องค์นี้ก็หย่อนสวยเยอะเลยเพราะว่ามันเนี่ยเห็นไหมพวกเม็ดไข่ปลาเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดเนี่ยตรงนี้เป็นรอยจิกเหมือนกัน เห็นปะเพราะพิมพ์เขาตรงนี้เส้นมันจะขาด เส้นมันจะขาดมันจะกระดกขึ้นไปชิดขาแล้วตรงนี้มันจะพับลงเนี่ยแล้วตรงเนี้ยมันเป็นรอยจิกที่ผมบอกว่ามันน่าจะเกิดจากการถอดแม่พิมพ์ ออกมานะครับนี่องค์นี้หน้าตาติดชัดสวยหูเหอแต่ว่าเนี่ยบริเวณตัวไม่ติดเนี่ยแล้วบางองค์จะดูต้อๆบางองค์จะดูยืดๆบางองค์ก็ถ้าสมส่วนนะต้องเป็นเหรียญที่มีหูเหรียญสวยที่ผมไปดูตอนต้นอันนั้นคือเหรียญสวยเลยเหรียญที่แบบไม่แบะไม่หุบไม่อะไรเงี้ย คือเทออกมาเต็มเทออกมาสวยนะครับถ้าเหรียญเต็มๆมันจะกระชับครับมันจะไม่บานออกเงี้ยมันจะไม่บานเหมือนสองเหรียญเนี้ยพอมันบานมันก็จะแลแบบดูเหมือนใหญ่กว่าอะไรเงี้ยนะครับ นี่ด้านข้างอันนี้บางไปหน่อยแต่ไม่ใช่ปัญหาครับเหรียญหนาเหรียญบางมันเป็นเรื่องปกติแล้วการทำหุ่นเทียนชนวนเข้าข้างเข้าหลังเข้าล่างครับ เห็นไหมเข้าล่างแล้วก็เก็บ สังเกตอะเหรียญแท้ๆมันจะเรียบร้อยครับเขาจะทำเรียบร้อยเขาจะไม่ทำแบบขลุกขลักขลุกขลักหรอกนะครับด้านหลัง เห็นปะ เนี่ย ไอ้ที่เขาเคลือบอยู่อะพวกลักพวกอะไรเขายังเคลือบอยู่ครับก็คือสมบูรณ์นะครับ เนี่ยผิวด้านในอันนี้จะออกไปทาง เหรียญนู้นจะออกไปทางเขียวๆนะเหรียญนี้คือ ผิวด้านใน ยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่แต่ว่าอย่างว่าล่ะเขาหย่อนสวยนะครับ ก็ประมาณนี้เนี่ยบางเหรียญเนี่ยป่ะเขาไม่ได้เก็บอย่างเหรียญเนี้ยเขาไม่ได้เก็บเนี่ยไม่เก็บมันก็จะเห็นคีบหน่อยเพราะว่ามันอยู่ในแม่พิมพ์อะนะย่า อย่างเหรียญนู้นอ่ะเขาเก็บพอเขาเก็บปุ๊บด้านหลังก็จะมีรอยตะไบใช่ป่ะรอยตะไบรูปใช่ป่ะ เนี่ย เหรียญไหนล่ะเหรียญนู้นหรือเหรียญนี้ นะเข้าใจได้ โอเคนี่ดูง่ายครับดูง่ายไอ้ของทำเลียนแบบไอ้เนื้อมันอะไรมันไม่เหมือนกันความเก่าความแห้งมันเข้าใจง่ายครับแม่พิมพ์ก็สำคัญนะดูเรื่องของแม่พิมพ์ด้วยนะครับ เนี่ยเหรียญ พวกเนี้ยเหรียญอาจารย์แจ๊ะเนี่ยผมก็ได้นี่ผมได้พิมพ์หายากมาองค์นึงเดี๋ยวไว้ค่อยดูดีกว่า เดี๋ยวไว้ค่อยดูดีกว่าพิมพ์เหรียญนี้เป็นเหรียญหายากเนี่ยได้มาคู่นี้ ที่แบบ มันมีหลายยุคอ่ะคือผมว่าตั้งเขาสร้างมาก็คือ ผมว่าจริงๆอะสร้างพร้อมหลวงพ่อเงินนั่นแหละคือหลวงพ่อเงินท่านอายุเยอะแล้วอ่ะแล้วก็อาจารย์แจ๊ะท่านก็ ขึ้นเป็นเจ้าวาด วัดบางคลานตั้งนานแล้วนะเพราะว่าอย่าง ที่ว่าอะไรนะมีการเยี่ยมมณฑลภาคเหนือทางนู้นนะครับที่ว่า อะไรนะ ที่ว่าไปเยี่ยมตอนช่วง245กว่าก็คือเขาก็บอกว่าอาจารย์แจ๊ะก็เป็นพระแจ๊ะก็เป็นไอ้นี่แล้วนะเป็นเจ้าวาดวัดบางคลานไปแล้วอะครับเพราะฉะนั้นช่วงนั้นอะหลวงพ่อเงินก็อายุลองเทียบอายุดูหลวงพ่อเงินก็น่าจะอายุเยอะแล้วล่ะใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นก็ ไม่แปลกถ้าท่านจะทำพระออกมาเพราะมันต้องเหมือนเป็นงานประจำปีงานอะไรที่มันต้องทำอ่ะมันต้องทำเป็นประเพณีอ่ะ ก็ให้หลวงพ่อเงินเสกอะไรประมาณนี้แต่ว่าหน้าที่อะไรต่างๆผมก็ว่าน่าจะ หลวงพ่อเงินท่านก็น่าจะต้องพักเพราะท่านอายุเยอะนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้นนะครับตอนนี้ก็ประมาณวัดขวางก็ประมาณนี้เหรียญนี้ผมขออนุญาตเก็บนะครับเหรียญนี้ใครชอบก็โทรหาผมแล้วกันตามนั้นนะครับ นี่แล้วก็ผมมีคู่นี้ด้วยสวยโคตรสวย มีโค้ดด้วยเดี๋ยวนี้ผมพยายามจะซื้อที่มีโค้ดนะไม่มีโค้ดผมไม่หยิบมาเล่นละเพราะว่า ถ้าเนื้อหาไม่เด็ดจริงผมจะไม่หยิบมาเล่นละผมจะพยายามไอ้นี่ดีกว่าเพราะว่ามันตอนเนี้ยมันของมันเริ่มหายากแล้วก็ เราต้องเพิ่ม skill ในการหาของอ่ะเพื่อที่จะ หนีคนอื่นๆหนีส่วนอื่นหนีให้ออกจากที่เขาเล่นกันอ่ะให้เขาเล่นกันคือก็เล่นกันไปไอ้เรื่องเล่นหย่อนสวยเล่นแบบพระล้างพระอะไรก็ว่าไปเพราะตอนนี้คนส่งให้ผมตลอดเลยแต่ส่งพระล้างพระอะไรมาคือผมไม่รับเลยตอนนี้ผมไม่รับเลยคือถ้าล้างก็ต้องเป็นล้างเก่าล้างเก่ามาแบบว่าเนี่ยล้างเก่ามาจนมันกลับแล้วอะคือไม่ได้ล้างมาแบบ 4-5 ปีอ่ะคือล้างมานานแล้วอ่ะใช้มานานแล้วอ่ะจนมันเขียวมันดูง่ายอ่ะดูง่ายอ่ะคือผมพยายามจะเน้นพระที่ดูง่ายเพราะว่าเวลาคนที่ได้จากผมไปอ่ะบางคนเขาดูไม่เป็นนะ เขาจะได้เอาไปไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเสียชื่อผมด้วยใช่ไหมครับประมาณนั้น โอเค ท่านเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะสององค์เนี้ยเดี๋ยวอาจจะทำให้ดูทีละองค์นะแต่โดยเฉพาะองค์เนี้ยเนี่ย โอ้ผมไม่ได้สภาพนี้มานานมากนะนานมากนานมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะเนี่ยมีโค้ดชัดเจน ทีแรกก็ว่าจะเก็บไว้เองอะแต่ไม่ไหวช่วงนี้ซื้อโอ้โห ซื้อตะกรุดหลวงพ่อทบมาได้ดองตะกรุดแบบนี่ตะกรุดพ่อทบที่แบบนี่ยุคไอ้เขาเรียกว่าไงตะกรุดยุคตั้งแต่ประมาณปี16ถึง18อะที่ว่าแจกทหารเนี่ยสภาพไม่ผ่านการใช้เลยคือมันเจอมันต้องซื้ออะครับมันต้องซื้ออะคือ ไม่ว่าจะซื้อมาเก็บหรือซื้อมาทำด้วยอะไรก็แล้วแต่คือมันเจอมันต้องซื้ออะครับ มันเป็นหน้าที่ของคนที่ มันกลายเป็นหน้าที่ของผมไปแล้วล่ะคือผมเจอของแท้ของดีที่มันถูกต้องชัดเจนอะผมต้องซื้อ นะครับทุกอย่าง คือผมต้องซื้อนะครับเพราะว่ายังไงผมก็ยังต้องทำเผยแพร่อะไรอยู่แค่นั้นเองนะครับก็เดี๋ยวจะพยายาม มาทำคลิป ต่อเนื่องให้เหมือนเดิมนะครับ เพราะตอนนี้ร่างกายอะไรต่ออะไรมันก็ดีมากๆแล้วเริ่มดีมากๆแล้วแล้วก็ อาจจะปรับเปลี่ยนหน้าพระอะไรไปตามกาลเวลานะเพราะว่าตอนนี้คนที่เขามาสนใจวัดขวางมันมากขึ้นจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นแล้วการหาพระของผมอ่ะมันก็จะยากยากมากๆเลยอ่ะยากมากๆเลยนะเวลาเนี้ย แล้วผมก็จะ up skill up มาตรฐานตัวเองขึ้นมาก็คือมาเล่นพระแบบดีๆสวยๆไปเลยอ่ะเป๊ะๆปึ๊กๆไปเลยอ่ะแต่ด้วยราคาเนี่ยผมจะพยายามให้เป็นราคาที่น่ารักน่ารักอ่ะทุกคนรับได้ไม่ใช่แบบราคาสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างวิหาร <laughs> โอ้โห นะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะบางชิ้นได้มาแพงก็ต้องว่ากันแพงบางชิ้นได้มาถูกก็บวกกันไปตามอัตภาพนะครับอาศัยได้กินได้ใช้ได้ทำบุญอะไรประมาณนี้นะครับโอเค คลิปนี้เนื้อหาดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างนะครับกดติดตามกดแจ้งเตือนด้วยเดี๋ยวคลิปหน้า มาดูนี่แหละ2องค์เนี้ยเดี๋ยวให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับคลิปนี้แยกย้ายสวัสดีครับ